ข้องใจและสงสัยครับผมเพราะว่าร้านนี่คนหุ่มหลาย ก็เลยย่างมาเบิ่งครับร้านฮอทดอกซื่อๆยังคนคือหุ่มหลายแท้ บ่เคยเห็นพร้อมมันคือเป็นแนวนี้วะอ่ะมันคือเมนูอะไรมันคือเมนูอะไรไม่รู้อ่ะต้องมาถาม เจ้าของร้านเพิ่นนี่คืออีหยังครับ อันนี้ขนมปังค่ะเข้าใจอยู่ครับว่าขนมปังเขาเอิ้นหยัง ผมก็บ่แน่ใจครับเราบอกอยู่แต่ว่าผมลืมนี่ครับถ้าเห็นแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับพิกัดร้านก็อยู่ถนนคนเดินครับพี่น้องของอุบลราชธานีฮอทดอกปังฮอทดอกอ่าเนี่ยตามป้ายเลยครับราคาก็ตามนั่นของหลากหลายอย่างใส่เสยขนมปอกขนมปังนี่ก็สิย่างแบบนี้ก็ไปยืนคุยกับเราต่างโดดอันนี้อีหยังครับว่าอ้ายนี่เราคือบ่เว้านำวะผมกับบักลุงต่ายกับพากันยืนถามเราถามนั่นถามนี่อ้ายเฮ็ดจังไดแบบใดจักสัตว์จักสีเราก็บ่เว้านำจักคำห่วยจนเว้าในใจว่าเจ้าคือยิงตายแท้พ่อใหญ่อันห่านี่ สรุปแล้วเราบ่แม่นคนไทยครับเราเป็นคนเอ่อฟิลิปปินส์ นะครับคนที่ย่างอยู่นี่สะพ่อแม่นดอกเราบ่รู้เรื่อง อันผู้แฟนเพิ่นก็บอกว่าอันไม่ใช่คนไทยจ้ะ เราเป็นคนดอนฟิลิปปินส์จ้ะว่าซั่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโกรธเด้อลูกค้าว่าซั่นเราเว้าไทยบ่ได้โอ้ยก็พากันยืนถามเราตั้งโดนเนาะก็ว่าอยู่แล้วคือบ่เว้านำจักคำกำลังสิว่าห่วยพ่อใหญ่อันนี้คือสิยิงแท้ว่าสรุปแล้ว เฮาเฮานี่เฮานี่แหละครับผิดเองเพิ่นบ่แม่นคนไทยครับอ่ะเลยสั่งไปอันนึงครับเป็นขนมปังอีหยังก็บ่ฮู้ดอกเอาเอาไปโลดนะสั่งไปโลดจักเขาเอิ้นจังใดนะพี่น้องบ่จักนะเห็นมันเป็นตาแซ่บคนซื้อหลายผู้บ่าวผู้สาวซื้อหลายหลายนะ พุ่นนะ ใส่จักใส่มันหยังแน่ดอกหลายแฮงแต่ว่าหน้าตาก็น่ากินครับมันคล้ายๆเอ่อเขาเอิ้นหยังเกาะ แซนด์วิชบ่บ่อ่าก็สิประมาณนั่นล่ะเหมือนแซนด์วิชนั่นแต่ว่าเคยเห็นในหนังฝรั่งนะพี่น้อง นะเขาสิเฮ็ดแนวนี้ล่ะที่ขาย ตามข้างทางตามหนังฝรั่งก็เลยว่าเออลองกินเบิ่งหลังคารอคือฝรั่งขึ้นมาแล้วจ้าเอาลองเบิ่งนะ บัดทีเดียวเราก็ทำการปีนวืบลงอ้าวอ่าเสร็จแล้วแล้วว่าขนมปัง เจิบ นี่ ผมขอเตือนอย่างหนึ่งครับผู้ใดอยากบอกกับไอ้ผู้ชายเราที่เป็นคนเฮ็ดนั่นก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษด้วยครับผมผมได้แต่ yes no okay thank you I love you ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ตอนเรียนบ่ตั้งใจครับเอา เนี่ย แล้วก็ทำการหยิบเลย หยิบละบานนี่เอาใส่ไปในขนมปังตามด้วยหัวหอม นะครับ หัวหอมแล้วก็มีอีหยังบ่ฮู้ครับขาวๆข้นๆผมก็บ่จักแต่มันก็คุ้นอยู่ เอาไปใส่แล้วก็มีผักห้อยพร้อม ใส่ถิ่มเบะลงเอา อันนั้นก็น่าจะเป็นเบคอน ตามด้วยซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศแล้วตามด้วยซอสพริก ซอสพริกไม่พอตามด้วย อ่ามายองเนส มายองเนสยังไม่พอไม่สะใจเราเติมซอสมัสตาร์ดอ่าหรือมัสตาร์ดนั่นแหละลงไปนะครับเด้อ แล้วก็ตามด้วยเบคอน หรือเนื้อหมูนะครับก็มาจากหมูแล้วค่อยเสื้อเนื้อหมูแต่ว่าเขาพาเอิญเบคอนกับเบคอนนั่นแหละตามเพิ่นว่าทำการหยองหยองฟอยใส่แล้วก็ทิมเบิบลง พับหน้าพับหลังแบบนี้เลยครับนะ อันนี้ผมจะเป็นคนกินเองนะครับ ส่วนฟอยจะให้บักลุงมันขอ โอเค จัดไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ ราคาก็ตามไปครับ ตามที่เห็นนะครับนะผมทำการเปิดเลย ยองเลย แกะออกก่อนครับนี่ ห่อนๆเลยครับพี่น้อง อืม กินกะใส่ได้ครับ หอมดีอยู่ครับ เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าตาแบบไกลๆพี่น้อง มา เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งพิกัดร้านก็อยู่อ่าถนนคนเดินอุบลราชธานีนะครับ
แม่แล้วก็ถามว่าแซ่บบ่ลูกเดี๋ยวขอกินจักคำก่อนครับแม่
ผู้ละคนก็บ่ฮู้อยู่ว่าถนนคนเดินอยู่หม่องใดถนนอ่าถนนคนเดินนู่นเห็นบ่สะพานมูลนะครับข้ามมาจากวารินเขาอุบลนั่นแหละ
ตามว่านั่นแหละกะทิใส่อีกจักคำก่อนให้มันเบิดไปเลย
เจ้าข้ามมาเจ้าเห็นเลย
ยัดมันโหลด
ถนนคนเดินเลียนกันลาบซาบนี่แหละของขายหลายๆพี่น้องอ้อย
นี่ แสบบ่แสบมันหูไปเลยคำนี่อืมเต็มปากเต็มคำ
อาทิสู้ค่ะมันสิเปียนปาก เอามัสตาร์ดคือสมแถบัดนี่บ่เคยกินจักเทื่อวะนะ
เต็มคาราเบลเลยเออแซ่บ นะ
โอ้ยบ่บ่ได้เป็นฝรั่งนำเขาดอกพี่น้องแนวนี่อ้าวโอ้มันฮ้อนแฮงครับ ขออนุญาตทำการวัดขนาด มันใหญ่อีหลีพี่น้อง ใหญ่กว่ามืออันบักลุงอีกมา หอมไหมครับ เดี๋ยวสิกัดก่อน อือกัดบ่ได้มันใหญ่แฮงเอาค่อยๆกัดกินไป เด้อโอ้ เต็มปากเต็มคำอืมติดมันปาดหยาบๆเอ้ย อร่อยนะ เออ ผมว่าผมสิเป็นฝรั่งได้แล้วล่ะพี่น้องแซ่บครับแซ่บอีหลีขออีกจักคำครับเออคำใหญ่ๆนี่แหละยัดมันโลดนี่ โอ้โหยอันนี้ใส่ออกมาออกออกมาพร้อม โอ้ยเฮียเสียดายแซ่บอืมรสชาติดียอดเยี่ยม คือเห็นตอนสมัยเอ่อเรียนอยู่เมืองนอกเลยพี่น้องครับ ประมาณเจ็ดสิบปีที่แล้ว สมัยนั้น ผมตอนผมไปบวชอยู่นะหยอกออกไปตัวทีบก็ได้เอาเนี่ย เสร็จเรียบร้อย อืมแซ่บรสชาติโอเค ลุงกินบ่บ่กูเอาแต่ฟอยพ่อเอาแล้วแต่เด้อเดี๋ยวสิจงฟอยไปให้ รสชาติดียอดเยี่ยม อืมยอดเยี่ยมครับ มากครับ อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อค่ะ เออไอ้แล้วก็คือสีว่าอันขอบคุณเด้อครับ อ่ะมาอุดหนุนกันเด้อครับ แล้วก็สีวางสิล่ะถ้าเราเว้าไทยได้